เอาเลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม MRSilver ใน part นี้เราก็อยู่กับเกม CABAL Mobile เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงนะตอนนี้เลยก็ว่าได้ เราก็เลยมาทำข้อมูลกันก่อนนะครับ กับ แปด อาชีพ จุดเด่นจุดด้อย ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้าง และในเรื่องการอัพ status เนี่ยเราควรที่จะต้องอัพ status ยังไง เพราะว่าถึงแม้ในช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะมี auto ในการอัพ status ให้เราอยู่แล้วใช่ไหมแต่หลังๆยังไงเราก็ต้องเลือกอัพ status เอง ผมก็เลยเอาข้อมูลมาแนะนำนะครับกับ แปด สายอาชีพยอดนิยมที่คนอัพกัน ก็อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนแล้วแต่เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่สายยอดนิยมเท่านั้นที่คนเขาอัพเนาะ ส่วนถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเพิ่มเติมข้อมูลอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่าง description ได้เลย งั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อาชีพ Warrior สาย damage กึ่ง tank เมืองเกิด Bloody Ice ข้อมูลอาชีพ สายอาชีพนี้มี skill โจมตีที่รุนแรง และก็มีพลังป้องกันที่สูงทำให้เล่นได้ง่ายสำหรับมือใหม่ ในการลง dungeon เป็นปาร์ตี้สามารถช่วยเหลือเพื่อนในทีมได้ดี ส่วนในด้าน พี วี พี สามารถสู้ได้ง่ายหลากหลายแบบ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทักษะจับจังหวะของผู้เล่นเองนะครับสำหรับจุดเด่นของอาชีพนี้เขาจะมี เอช พี เยอะเป็นรองแค่ Force Shielder ซึ่งเวลานั้นเราใช้เป็นตัวแทงชั่วคราวได้ แล้วก็ทำ damage ระยะใกล้ได้ดี ลากมอนมาตบยกฝูงได้ไม่ยากส่วนสำหรับจุดด้อยนั้น ถ้าเขามากลีลาเยอะกว่าจะตีแต่ละทีนี่มอนอาจจะหนีไปแล้วเนาะ แล้วก็อีกอย่างเป็นเป้าให้พวกยิงไกลเนี่ยยิงเล่นได้นะฮะ อันนี้ก็ควรที่ต้องระวังด้วย ส่วนประเภทชุดนะครับก็จะเป็น Armor Suit Set และประเภทอาวุธที่สวมใส่ก็จะใช้เป็น Grand Sword แล้วก็ไดคาทาน่าแน่นอนการอัพ status เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะฮะ ถ้าเราใช้ Grand Sword เนี่ยก็จะเน้นไปที่ Strength ส่วนค่า Int กับค่า Dex เนี่ยอัพเอาไว้สวมใส่อุปกรณ์ ส่วนไดคาทาน่านะครับเราก็จะเน้น Strength เหมือนกัน แต่จะน้อยมากกว่า Grand Sword หน่อยนิดนึง แล้วก็ให้มุ่งเน้นไปที่ Dex อีกหน่อยนึงนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับในการอัพค่า status แบบนี้ เป็นค่า status สายที่คนนิยมกัน และก็เป็นข้อมูลจากคนที่เล่น พี ซี มันเนาะ เราสามารถใช้อ้างอิงได้นะครับ อาชีพต่อมา Blader เมืองเกิด Desert Scream ประเภทสายโจมตีระยะใกล้ ดี พี เอส ข้อมูลอาชีพสายอาชีพนี้จะมีค่า cri rate และ cri damage ที่เยอะมาก เน้นจัดการศัตรูตรงหน้าทีละตัว สอง ตัว แต่อาศัยจบงานไวฆ่าไว และก็อาชีพนี้จะฉายแสงอย่างมากในโหมด พี วี พี เพราะว่ามีค่าหลบหลีกที่สูง จุดเด่นของอาชีพนี้จะฟันรัวฟันเร็วติด cri บ่อย combo ต่อเนื่องกดมั่นทาลาย skill ไม่ลีลา มีอัตราหลบหลีกที่สูง ส่วนจุดด้อยตัวเขาบาง เอช พี น้อยตายง่าย คือในการเล่นเนี่ยเราต้องมีทักษะการเอาตัวรอดในระดับหนึ่งด้วยเนาะ ประเภทชุดที่สวมใส่ Martial Set ส่วนอาวุธจะใช้เป็นประเภท blade และคาตานะ ในการอัพ status ถ้า blade เนี่ยเราจะลง Strength หก Int หนึ่ง Dex ห้า ส่วนคาตานะนะครับเราจะลง Strength ห้า Int หนึ่ง Dex หก อาชีพถัดมา Wizard เกิดที่เมือง Desert Screen ประเภทสายโจมตีระยะไกล ดี พี เอส สุดจัดข้อมูลอาชีพ สายอาชีพนี้หลายคนต้องกลัวอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าด้วย skill ที่รุนแรงอย่างมากทำให้ Wizard โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการลงดัน การลง war ถ้าขาดอาชีพนี้ไปการจะสร้างความเสียหายให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะลดลงเยอะเลยทีเดียว ส่วนในการ พี วี ก็มักจะแพ้ทางตัวล้วงตัวหยุด skill แต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการเล่นของแต่ละคนอีกทีหนึ่งจุดเด่นของอาชีพนี้นะฮะจะมีพลังโจมตีเวทมนต์ที่สูงมี skill หมู่ skill ยิงลงพื้นเยอะ สามารถ warp ได้หรือ blink ไปมาได้ อีกทั้งก็ยังมี skill ซี ซี หลายแบบ ส่วนจุดด้อยนะครับ ตัวบางป้องกันน้อย เอส พี น้อยตายง่าย ก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ ในช่วงแรกต้องอาศัยพึ่งเพื่อนๆไปก่อน แต่ตอนหลังเป็นที่ต้องการอยู่แล้วเนาะ และในการเล่นตัวละครนี้ต้องมีทักษะในการเล่นแล้วก็เข้าใจ skill เยอะหน่อยนะทั้งเราและเขาเลยส่วนประเภทชุดที่สวมใส่ก็จะเป็น Martial Set และประเภทอาวุธก็จะใช้เป็น Orb ส่วนในการเลือกอัพ status เราก็จะลง Strength สอง Int เก้า Dex สอง คือหลักๆอ่ะเราจะเน้นที่ Int อยู่แล้วสำหรับ status อื่นเนี่ยเราจะอัพมาเพื่อสวมใส่อุปกรณ์ ซึ่งเวลานั้นเราสามารถปรับเปลี่ยน Strength เนี่ยเอาเป็น หนึ่ง ก็ได้นะ มาถึงอาชีพ Frost Archer เกิดที่เมืองกินดิสเปลประเภทสายโจมตีระยะไกล ดี พี เอส Support ข้อมูลอาชีพสายอาชีพนี้มีพลังโจมตีระยะไกลที่รุนแรงมากและมีแม่นยำสูง สามารถเก็บเลเวลได้ทั้งเดี่ยวและปาร์ตี้ และก็ยังมีค่า cast หรือความเร็วในการไล่เวทโจมตีนั้นเร็วมากนะครับ แทบจะไม่ต้องยืนไล่เลย ในการ พี พี เรียกได้ว่าสร้างความเสียหายกับฝ่ายตรงข้ามได้เยอะ และก็ก่อกวนอีกฝ่ายได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ยกเว้นแต่ว่าเราจะเจออีกฝ่ายเข้าถึงตัวเราเสียก่อนนะครับ อันนั้นก็จะทำให้เราเสียเปรียบหน่อยเนาะเออ มันถูกขัดจังหวะ skill ได้ จุดเด่นของอาชีพนี้นะครับ ยิงไกลจบมอนง่าย สามารถเลือกเล่นได้ทั้งสายบู๊และสาย sup combo ง่ายเพราะมี cooldown ไว และมีค่าแม่นยำสูง ยิงพวกค่าหลบเยอะได้ง่ายนะครับ ส่วนจุดด้อยนี่ก็ตัวบางหน่อย เอส พี น้อย อีกอย่างข้อควรที่ระวังเลยก็คือ ถ้าเราเจอ monster หมู่เนี่ยจะตายได้ง่ายแบบสุดๆเลยนะครับ ประเภทชุดที่สวมใส่ Battle Set ส่วนอาวุธก็จะใช้เป็นคริสตัล แนวทางในการอัพ status นะฮะก็จะลง Strength สอง Int หก Dex สี่ มาถึงอาชีพ เอส เอฟ หรือ Frost Shielder เกิดที่เมืองบัดดี้ไอประเภทสายโจมตีระยะใกล้เป็นแท้งข้อมูลอาชีพสำหรับสายอาชีพนี้เล่นง่ายเก็บเวลง่าย เป็นตัวสำคัญในการลง dungeon ส่วนในเรื่องการ พี พี หรือการลง war นะครับ Frost Shielder จะตายยากมากอยู่แล้วถึงขั้นลุม สามสี่ ตัวเนี่ยคนยังเอาไม่ลงเลย แต่แน่นอนถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าเรายาก เราก็ฆ่าคนอื่นยากเช่นกันเพราะว่าจะมีพลังโจมตีที่น้อยไงสำหรับจุดเด่นของอาชีพนี้นะฮะจะมี เอช พี ที่เยอะที่สุดในเกม และก็เกราะหนามากไม่เปลืองเลือดในการเก็บเลเวลเลย จุดเด่นอีกอย่างเลยก็คือ ถ้าใครอยากเป็นที่สนใจนะครับเป็นที่ต้องการในการลง dungeon ส่วนจุดด้อยเนี่ย damage เบามากกว่าอาชีพอื่นๆนะแล้วก็การ combo เนี่ยอาจจะไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าใครไม่ได้คิดมากอะไรก็สบายๆไปเนาะประเภทชุดที่สวมใส่ก็จะเป็น Armor Suit Set และก็ประเภทอาวุธนะฮะจะใช้เป็นพวกเบสหรือคริสตัลแนวทางในการอัพ status นะฮะอาวุธสองประเภทนี้จะลง status เหมือนกัน ก็คือลง Strength ห้า Int สี่ Dex สาม เป็นพื้นฐานค่า status ที่คนนิยมกันเนาะ อาชีพ Force Blader เมืองเกิด Green Despair ประเภทสายโจมตีระยะใกล้ ดี พี เอส Support ข้อมูลอาชีพสำหรับ Force Blader เนี่ยเป็นหนึ่งสายอาชีพที่คนชอบเล่นมากที่สุด เพราะว่าเขาจะมีแอนิเมชันท่วงท่าลีลาการออก skill สุดเท่ และก็มีพลังโจมตีที่รุนแรงนะครับ ในเรื่องการลง dungeon เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กว่าอาชีพอื่นๆ เพราะว่าเขาทำ damage ได้ดีเคลียร์มอนง่ายจบด่านได้ไว ส่วนในด้าน พี วี พี นะครับอาชีพนี้โดดเด่นมากคือเราจะเห็นได้เลยจาก top สิบ ของเซิร์ฟ จุดเด่นสำหรับอาชีพนี้จะมีท่วงท่าการออก skill ที่สวยงาม มี skill debuff มีค่า cri rate cri damage ที่สูงนะครับ เลือกเล่นได้ทั้งรุกและรับ ส่วนสำหรับจุดด้อยนะครับ ตัวบางป้องกันน้อย ต้องมีงบทำของเยอะหน่อย ไม่เยอะหน่อยเยอะเลยแหละ และก็ต้องมีทักษะในการเล่น เพราะว่าต้องคอยกด combo หาจังหวะเข้าหาศัตรูเข้าป่วนศัตรูด้วยนะฮะ ประเภทชุดที่สวมใส่ Armor Suit Set ส่วนประเภทอาวุธก็จะใช้เป็นพวกคาตานะหรือโอฟ ในเรื่องการอัพ status เนี่ยสองสายนี้จะเน้นเหมือนกันนะฮะ ก็คือ Strength สี่ Int สี่ Dex สี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการปรับเปลี่ยนของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ บางคนอาจจะเน้นไปที่ Int หลักๆ ซึ่งเวลานั้นเดี๋ยวผมมาเจาะลึกให้ดูกันอีกทีนึงเนาะ อันนี้เป็น status พื้นฐานที่คนนิยมเล่นกันก่อนแล้วกัน ต่อมาอาชีพ Gladiator เมืองเกิดบัดดี้ไอประเภทสายโจมตีระยะใกล้ แต่มี skill โจมตีใกล้กลางไกล ส่วนข้อมูลอาชีพ รูปแบบการโจมตีจะมีความคล้ายคลึงกับ Warrior แต่มีเงื่อนไขการใช้เกจ Gladiator Rage เพื่อใช้งานบาง skill ซึ่งจะเพิ่มขึ้นต่อเมื่อใช้ skill โจมตีศัตรูและจะลดลงเมื่อไม่มีการโจมตีในช่วงเวลา ห้า วิ จุดเด่นสำหรับอาชีพนี้จะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูง skill cooldown ก็ระดับกลางๆนะฮะ พอกดมันมือเลือดเยอะถึก ส่วนจุดด้อยเงื่อนไขในการเล่นจะเยอะหน่อย อย่างที่เกิดในข้อมูลอาชีพคือเราต้องตีเรื่อยๆ ถ้าไม่ตีเนี่ยมันก็จะ drop ความสามารถของตัวละคร แล้วก็ถ้าไม่เข้า Battle Mode เนี่ยจะโจมตีค่อนข้างเบา ส่วนประเภทชุดที่สวมใส่ก็จะเป็น Armor Suit Set ประเภทอาวุธเนี่ยก็จะใช้เป็นจาคอมแล้วก็ในการอัพ status นะฮะก็จะลง Strength เจ็ด Int หนึ่ง Dex สี่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสายที่มีความเท่เล่นมันนะฮะ อาชีพ Force Gunner เมืองเกิด Green Despair ประเภทสายโจมตีระยะไกล ดี พี เอส ข้อมูลอาชีพสำหรับสายอาชีพนี้จะเหมาะกับการเล่น solo player เพราะว่า skill ส่วนมากนะฮะจะเป็นพวกยิงลงพื้น มี skill ซี ซี ทั้งล้มทั้ง stun หยุดศัตรูได้ดีทำให้ง่ายต่อการเล่น ต่อ skill ดีๆ สามารถปั่นป่วน พี วี พี ทำให้คู่ศัตรูนี่หัวร้อนกันได้เลยเนาะ จุดเด่นของอาชีพนี้ยิงใกล้มีค่า critical rate พื้นฐานสูง มีท่าที่ทำให้ล้มให้ stun หรือขัดขวาง skill หลาย skill เนาะ และมีความแม่นยำสูงเหมือน Force Archer ก็จะทำให้ยิงพวกที่มีค่าหลบเยอะได้ง่ายส่วนจุดด้อยนะฮะตัวบาง เอส พี น้อย และก็ไม่มี skill ป้องกันตัวใดๆเลย ที่สำคัญเลยก็คือต้องมีงบทำของเพิ่มค่า cri rate เพราะว่าถึงแม้ damage critical เนี่ยจะสูง แต่ถ้าไม่ติด cri นะครับต้องเรียกได้ว่าโคตรเบาหวิวเลยฮะ เหมือนสกิดประเภทชุดที่สวมใส่ Battle Set ส่วนอาวุธก็จะใช้เป็นโอฟกับคริสตัลในเรื่องการอัพ status สองประเภทอาวุธนี้คนนิยมเขาอัพเหมือนกันเลยนะฮะก็คือ Strength สอง Int หก Dex สี่ และนี่แหละก็คือข้อมูลของทั้ง แปด อาชีพนะครับ จุดเด่นจุดด้อยว่าในแต่ละอาชีพเนี่ยมีดีอะไร และก็การอัพสเตตัสในแต่ละอาชีพด้วยนะครับ ส่วนในการเจาะลึกในแต่ละอาชีพเนี่ยเดี๋ยวผมมาเน้นให้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนรูปที่ขึ้นเนี่ยสามารถไปอ่านข้อมูลได้ที่เพจเลย แล้วก็ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บ CABAL Mobile โดยตรง หรือเว็บเขียนข้อมูลรีวิวเกมอย่าง Metalbit ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย